ไม่เคยหอมแบบ ไม่เคยพูดตรงไม่เคยหอมเขาเลย น้อยมากถ้าเขาไม่บังคับ ถูกปะ
จะหอมก็ตอนที่พี่เอาหน้ายื่นไปให้เขาถึงจะหอมแต่ถ้าแบบเดินอยู่เฉยๆด้วยกันก็ไม่หอม
ไม่
ต้องบังคับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่ไง
ยังขับรถอยู่ใช่ไหมครับติดไฟแดงปุ๊บพี่ก็ยื่นหน้าเข้าไปแล้วเขาก็จะ
แล้วก็เหม็น
ใช่ครับทำหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ยสู้จะอ้วกอ่ะ
10 วิเร็ว
ไม่ได้ดิวเรื่อง10 วิไม่ได้ดิวทุกคน ไม่ได้ดิวเรื่อง10 วิ
ไปที่นี่ปิดต่อครับ
ถูกไหมฉันไม่ได้ดิว
อ่ะ
ฉันไม่ได้ดิวเรื่อง10 วิถูกปะ
เขามีแต่คนบอกให้หอมแก้มอ่ะ
ไม่ได้ เราไม่ได้ดิวเรื่อง10 วิกันนี่
อ่ะเหรอ 10 วินี่เดี๋ยวเขาพิมพ์มา10 วิ10 วิ10 วิ
อุ้ยอันนี้น่ารักอะแต่เราไม่ได้ดิวเรื่อง10 วิปะ
คุ้ม
รู้ไหมว่าทำไมมันถึงดีใจขนาดนี้รู้ป่ะ เพราะไม่เคยหอมแบบ ไม่เคยพูดตรงไม่เคยหอมเขาเลย น้อยมากถ้า